โอ้เบิ้ง เขาไปจับเอาวะถ่ายต้นไม้นี่วะโอ้ยนะเขา
จับเศษไม้นี่เด้
เสร็จไม้ดีกว่าไม้ไฟไหม้ที่มันซื้อนะครับผม
โอ้ล่ะเศษไม้เขาเก็บทำไม
มาครับผมคนฟืนนะครับผมเอาเมื่อ สายฟืนนะครับผมไอ้ซีนะ
เศษไม้
อ๋อคนสวยเก่งนะ
เออจริงดิ
โอ้
จะดีหรือดีหรือก็เจ้าเลย
โอ้
มันจะเฟิงไว้เอ้ย
อ่ะคือเธอไงเออจะดีนะจะนอนดีหรือก็เจ้านะ
ฟืนเอาไว้ทำฟืนเอาไว้หน้าฝนนะพี่เนี่ย นี่ก่อไฟสายไม่ใช่แก๊สพวกนี้ แก๊สไม่อร่อย
โยนแห้งไว้เอ้ย มาดิกำลังไข่มานะ เออ หลักไปเลย
ก็ไฟไหม้ที่มันซื้อนะครับผม
ไม้ โอ้ยคุณมัด
แน
จากนี้จากโลหกนะ
่
จากนี้เส้นคุณถึงนี่จะใส่เดไป ยังนุ่มนี้
ครับผม FC มาคน
กว่าเธอมัดดู
คุย ตาบอดเลย เลยพูดเลย
ส่งย่างได้บ้างย่างได้เลย ช่วยกันร่วมด้วยช่วยกัน บ้าไปกับปู
เออล่ะ ไม่ต้องเอาที่ให้เอามา เอา ไม่ต้องเอาที่นาย
เดี๋ยวคนกลับบ้านแล้วก็สิมาฟัน ตัดท่อนอีกทีนึงนะอีกทีนึง
ก็ยังนายไอ้ห้านายไม่อีตัวไหนก็ไอ้โหไอ้ไม่
ไงเออ
เอาขี้เดียวไม่ก็ตัวตัวแล้วเลย
เออเอา
ไม่ต้องไม่ต้องงัดนะไงหัวทุก
เออ
นาย
เออ
นาย
มา
นายก็อีตู้เลยอ่ะ
เนี่ยดอก
นาย
หน้าฝนสบายสินะ
ดี
มาอะไรมาแล้ว
เราไม่ตาย
ช่วยเมียแล้ว
ไม่ออกโอ้ย
ช่วยเมีย
โอ้โห
ช่วยเมียทำงานแล้ว
โอ้
ช่วยด้วยช่วยด้วย
พี่บ่าวโอ้ นี่นะท่าน
ธรรมดา
กันไหนไอ้มาหาบืนเรียขนาด
ผู้ชม
โอ้ย เห็นหลายนะ
กว่าเติงเชื่อไม่เชื่อ
พี่บ่าวนะท่านผู้ชม เป็นบ้าเห็ดนะ
เออไอ้มาหาตู้บืนอะไรแม่งหัว
นี่ปลาเนี่ย นี่มันนี่มีนี่
ฮะอะไรอ่ะ
ไอ้มาหาเปิดจะไหนไอ้มาหาบืนเรียแฟนมือรถจะไหนโอ้ย
เอ้ย ปลาพี่น้องเต็มรถเลยไฟ
ไอ้มาหาแต่บืนนะทองกว่าเติงเชื่อ
โอ้ยเก๋เก๋เลย
เฮ็ดแกกินนะแซ่บนะแกงใส่หน่อไม้นะ
ตอนนี้นะฮะ
ทุบทุบทุบโนะคุณยาย
จ้ะ
เหลืออีกกี่เที่ยวนี่
สองเที่ยว
ยังไม่ลงที่ไม่ได้
หมดมือแหละ
อันนี้ไปเอาไปกี่เที่ยวแล้ว
ยัง
ยัง
เพิ่งไปเพิ่ง
ฮะ
เพิ่งมาเพิ่ง
มาเนี่ย
เพิ่งมาบ่
มา
เออ
เอ้าผมรู้ได้ยังไงวะนี่
พี่บาไปเก็บเห็ด
บ่
หาลูกมาเศร้านี่บ่งจักลูกเฮีย
อ๋อ
จักลูกเฮียไปใส่
ที่ไหนได้ลูกไปเก็บเห็ด
<laughs>
เออ
อันนี้ก็ มาเอาฟืนเนาะ
เออ
ที่คุณยายตัดเอาไว้หมดแล้วบ่
วัดตำนี้นะ
เยอะแยะนั่นเด็
หมดแล้วเนาะ
ตำนี้ก็พอนะ
โอ้ยอ้อนหมดนี่
เอาหมดเลย
บ่
ไป
ยกไหวเปล่ายังมีแรงอยู่เปล่า
มีอยู่
นึกว่าอายุเยอะแล้วน่าจะไม่ไหวแล้วมั้ง
โอ้ดูคุณยายหน่อยข้างนักหน่อย
ใหญ่ใหญ่นะผม
ก็ยังไหวอยู่เนาะ
ไม่ไหวเว้ย
กูอะทั้งมัด
<laughs> ไม่ไหวแล้วบ่
เอาไหนกันไหน
ไปอยู่นี่
ย่าต้องกูเกี่ยว
ย่าเนี่ย
โอ้ยมัดโอ้ยโอ้ยมัด
ว่าทั่วมาต้องอาตาตกมัด
ไประเบียบ
น่าจะจิ้มตากันหรือเปล่านี่
มานั่งแล้ว
เนี่ย
ดูเหมือนจะจิ้มตากันอยู่นะ
ยายร้าน
นี่ท่านผู้ชม ก็
เฮ้ย เฮ้ย
พอดีว่า
ทำ
มา
เมื่อกี้
อะไร
ไป
จัดเลย ตัวตะเกียบอย่างนี้อะไร
พัก
มันวาสนาอ่ะ
นะ
จับฟืนจับฟืน
เด้
ตาจังเหรอ
สาย
นี่พี่บ่าวก็ลางานหนึ่งวันมาช่วยคุณยายเก็บฟืน
สายแก๊ส ได้
เอาเด้เอาเลยนะกันนะเย้
นะ เพราะคุณยายตัดเอาไว้เนี่ยไม่มีคนมาขนให้นะ
โอ้ พวกนี้มันจะแก๊สพวกนี้
อันนี้ก็เป็นวัตถุไวไฟระวังดีๆ
อยากจะนี่
ได้
นะ ไฟลุกขึ้นมาปุ๊บนี่งานเข้าได้นะ
สมองแกกระดูกอุ้งวะ
แกเห็นได้ไหมนั่งแก ตัวสั้นเอาไว้ให้เด
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะ
เอาฮะยีกไหมฮะ
โอ้นี่ดินี่ดิ
มานั่งวะ
ก็หน้าหนาวนี่ได้ทั้งวันทั้งคืน
นี่น้ำนี่
ธรรมดา ทำไมธรรมดา
โอ้
โอ้ดีนะนะ
อะไรดิ
ดีเลือกบ่
ฮะเหนื่อยแล้วบอก
แน่เอเล่หรอวะ
นี่แล้ว มาดิทำงานดิ ยกที่ ยัง
พี่บ่าวไม่ไหวแล้ว
น้ำให้หน่อย
ท่านผู้ชม
น้ำคุณยายเจ้ากินเลย อันในนั้นน่ะของค่อยหิวก็ขนมก็กินเลย
โอ้ยไม่ก็ได้
ก็ซื้อข้าวเม่ามาให้เจ้าหน่อย20 บาทนะ
เอาค่อยก็
อ๋อ
โอ้โหซื้อกระบอกเมียอีก
ซื้อข้าวเม่า 100 บาท
เหรอ
เกี่ยวมาลายเลย
เอฟซี
อย่างนั้นก็ไม่ต้องละ
ยืมเงินคุณยาย
ซื้อกระบอกให้เมียอีก
ซื้อแบบไม่ได้ใส่น้ำตาลนะตา
สุดยอดบางเดียวเลย
ไปซื้อแบบทั้งใส่แล้วก็ไม่ใส่
แอม แอมกันไหน
นะครับผมเสีย
แอมกันไหน
เราใส่
สองเที่ยวหน้าสองเที่ยวไม่หมดหรอกสามสอง
เจ้าอะไรมันตรงนี้แล้วมาแอม
ตู้เย็นเอาไว้
เที่ยวครึ่งกว่าเลย
สามเที่ยวบอก
สองกว่าเลย
นั่งสามเที่ยวแล้วนั่งสองเที่ยวแล้ว
วันนี้จะ11 โมงแล้วได้เที่ยวเดียว
ไม่ได้ วันนี้มาไหม
ค่ำพอดี
ปองตารัวแกวสุกิ
เจ้าไม่ถอยซาเล้งออกซะหน่อยละพี่บ่าวจะได้เดินดวกหน่อย
นาน
ใจอยู่
ไอ้มาหาอันช่อยบกี่เบอร์
ไม่ใช่หรอก นัก
เนาะอันเอเล่อยู่เนาดี
นี่นะท่านผู้ชมมาเก็บฟืนนะ
นะไปเก็บไว้ก่อน โอ้ย
มาเก็บฟืน
ดี
มีคนบ้าเห็ดแล้วก็แม่พี่บ่าวแล้วก็หลานพี่บ่าวอีกทีนึงนะฮะ
พี่ตะเด้งเอาเอ็มละ เด้ง
โอ้เตี้ยมั้ง
โน่นนะท่านผู้ชม
ตัวตึงตัวตึง
เด้งเนี่ยเด้งเด้งอันนั้น ได้แค่นี้แหละได้รอบอ่ะหลายคลิปอ่ะ
ไม่เป็นไรเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก
เย็น
คุณเด้เนี่ย
พอเที่ยวพอ
ขนเข้าไป
โอ้ไม่ได้
ห้าเที่ยวบ่
คุยได้สุดๆเลยว้ากาย จบ
ที่แบบบอก
พอแล้วบอกคุณยาย
ห้าเที่ยวยัง
พอแล้วก็หมดนี่ก็เศร้าแล้วลูก
คุณยายก็บอก
คุณยายบอกว่าพอแล้วนะท่านผู้ชม
พอแล้ว
เอาหมดนี้ก็พอ
เออ
ไม่ตัดอีกบอก
บอ
เอาละ
ข้าวหมูมันมีคนแก้
เออไม่มีคน
คานเอา
เคยคนนะเซงอีกดี
มันบ่รู้เราเซงเกียแกเซงลูกผมลูกหัวเซงอะ เอ้ยจะพูดนะ
เฮ้ย เอาแล้ว มันจะโยนใส่หัวกันแล้ว
หาเยอะ เย็นไว้ นี่
นะท่านผู้ชมอาจจะมีหัวแตกกันนิดหน่อยนะ
เอาเบียร์
เออใช่
คนเลยที่ไอ้นี่
มันต้องเอาพูด เจอที่ก็จะ
นอยอกกับเพื่อน
โอ้จกไม่ขึ้นนะ
ไปแก้จะเป็นยังแล้วเอ้ยตรงๆนะ
โจนุ่นรถมากว่าลงไป
เฮ้ย เอาเวลากัน โอเคครับผม วันนี้ก็ได้มานักสามเที่ยวสี่เที่ยวเดี๋ยวเก็บกลับไปเก็บก่อน
ผมก็มาถูกจังหวะเนาะเพราะว่าจะมาแต่เช้าเลยนะ
เออ เออ
ผมมาไปถึงว่าจะมาดู
เพื่อนอ่ะเพื่อนตายที่หน้าเพื่อนอ่ะ
ก็เลยลองเสี่ยงดวงมา
เออ เออเอาโอ้ไปเว้ย
เก็บอันสั้นก่อน
นะครับผม
เหมือนคุณยายจะแรงกว่าพี่
แรงดิ
ยาย
คุณยายน่ะ
ธรรมดานะ
นะครับผม
เหมือนคุณยายจะมีแรงกว่าพี่บ่าวอีกนะ
พี่บ่าวเนี่ยมีแรง
อายุจะเยอะหรือเปล่าดิ
คุณยายเนี่ยจะตะเลย
จมเสื้อเขาดิ้งเซ็ตเด้อเสื้อได้นางเนาะ
โอเคครับผมคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม
ปืนนะท่านผู้ชม
เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับเราครับสวัสดีครับ